ให้กาจารย์หวานกับอาจาันไม้หนึ่งครับมาร่วมด้วยช่วยเข้าดาวกับพวกเราสวัสดีพี่น้องผู้เชื่อมั่นและศรัทธาในประชาธิปไตยทุกท่านค่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนผู้มุ่งไปสู่การเลือกตั้งก่อนปฏิรูปประเทศไทยครับ นะครับแล้วเราก็คงจะรออีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นหลังจากปีใหม่เราก็รอเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนเพื่อที่จะยืนยันว่าบัตรประชาชนมีอำนาจมากกว่าอาวุธทุกชนิดในระบอบประชาธิปไตยค่ะพี่น้องคะก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าที่ รู้สึกว่ามันจะไร้รอยต่อเลยนะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าปีสําหรับพี่น้องประชาชนนั้นนะคะเราต้องการให้เป็นปีแห่งชัยชนะเท่านั้นใช่ไหมคะนะเพราะว่าเราต่อสู้กันมายาวนานเหลือเกินนะคะนับตั้งแต่19กันยา2549เป็นต้นมาจนถึงบัดนี้นะคะซึ่งถ้าปีหน้ามันก็จะย่างเข้าสู่ปีที่8แล้วใช่ไหมคุณไม่หนึ่งนะคะสำหรับ การรัฐประหารอัปยศนะคะที่ทำให้เกิดวิกฤตทางการเมืองวิกฤตป,ประชาธิปไตยมาอย่างยืดเยื้อยาวนานนะคะและไม่ว่าประชาชนนะคะจะเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงประเทศไปเป็นประชาธิปไตยเพียงใดนะคะก็ดูเหมือนว่าผู้ที่เป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตยนั้นเขาไม่ได้ยอมง่ายๆนะคะณวันนี้ณเวลาขณะนี้นะคะอีก ฝากฝั่งหนึ่งของอพื้นที่นะคะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนั้นเราก็คงจะทราบดีว่ามีการชุมนุมนะคะของผู้ที่จ้องทำลายล้างประชาธิปไตยอยู่พร้อมๆกันนะคะซึ่งคุณไม่หนึ่งอยากจะให้วิเคราะห์สถานการณ์โดยรวมของปีที่ผ่านมานะคะและข้างหน้ามันจะเป็นยังไงต่อไปครับ ก็ตอนนี้นะครับพี่น้องหลายหลายฝ่ายนะครับก็วิตกกังวลเรื่องท่าทีของกองทัพนะครับก็มีข่าวข่าวการเคลื่อนกําลังพลที่นั่นที่นี่นะฮะแล้วก็ประกอบกับการออกมาให้สัมภาษณ์ของท่านผอบอก,กองทัพบ,บ,บ,บกนะครับก็คือพลเอกประยุทธ์จรันรโอชาเมื่อสองวันที่แล้วนะครับก็อยากจะชี้แจงกับพี่น้องอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วการเคลื่อนไหวของกองกําลังหน่วยต่างๆนะครับ ได้มีการเคลื่อนไหวมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ช่วงเปิดสภาผู้แทนรัศดรน,นะครับเพียงแต่ข้อมูลเก่าที่เอามาอัพเดตแล้วสร้างความหวาดระแวงให้กับพวกเราใหม่ mm. ก็เพราะมาประกอบกับท่าทีและประโยคทองที่ส่งท้ายปีนะครับของพลเอกประยุทธ์จันโอชาที่มีสื่อมวลชนไปถามว่าประตูการรับประหารจะปิดจะปิดตายเหมือนกับท่านที่เคย สื่อสารมาก่อนหน้านี้หรือไม่นะฮะครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่พลเอกประยุทธ์จันโอชากับพูดแบบเหยียบเรือ2องแคมที่ว่าประตูการรับประหารหรือการปฏิวัติในความรู้สึกของทหารนั้นไม่ปิดและไม่เปิดนะครับซึ่งรู้สึกว่าเป็นการใช้คำกริยาที่อธิบายยากนะฮะเพราะว่าอากับอา,ารของประตูมีอยู่สองอย่างเท่านั้นนะฮะก็คือไม่ปิดก็เปิดนะครับ แม้ว่าจะมันเป็นจะเป็นการแง้มแง้มยำแยม,แมก็ถือว่าประตูนั้นเปิดอยู่นะฮะเพราะว่าถ้าไม่เปิดก็หมายถึงการลั่นด่านและปิดประตูนะครับดัะนั้นก่อนหน้านี้ที่พลเอกประยุทธ์เคยบอกไว้ว่าประตูการรับผูารนั้นปิดสนิทตอนนี้กับเพิ่มตัวบวกขยายพื้นที่ของกองทัพนะฮะเหมือนกับการที่จะต้องการแชร์อำนาจของรัฐบาลที่กำลังร่วมกันเดินหน้ากับ ประชาชนและพักการเมืองที่สนับสนุนระบอบประชาธิปไตยอันมีการเลือกตั้งว่าสําคัญที่สุดนะครับก็เข้ามาก้าวไกลนะอาจารย์หวานขอขยายความีกนิดหนึ่งปัญหาของเมืองไทยนะครับก็เป็นเพราะว่ามีการขยายอํานาจของตัวเองนะครับมาโดยตลอดนะฮะหากในยุคปัจจุบันเราเห็นว่าปัญหาวิกฤตในปัจจุบันนี้เริ่มจากการขยายอํานาจ ของตุลาการสาร,สารรับนูญน,นะครับพี่น้องตุลาการสารรัฐธรรมนูญขยายอํานาจตัวเองอย่างไรนะจริงๆผมก็เคยพูดกับพี่น้องณเวทีกวปอที่สมุดประการไปแล้วนะครับว่าอํานาจของสารรับนูนนั้นมีมีในการวิเคราะห์นะฮะหรือว่าเข้าร่วมในการพิจารณาลงความเห็นว่าพรบรประกอบรัฐนูลผิด หรือระเมิดรัฐธรรมนูนหรือไม่เท่านั้นโดยอัดโดยออตโตเมติกหรือโดยอัตโนมัตินะครับและในส่วนของพระบอทั่วไปเมื่อมีการแก้ไขในรัฐสภาหรือว่ามีการยื่นเพื่อผ่านมาติของสมาชิกรัฐพานะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่าจะมีผู้ร้องเรียนโดยผ่านอายการสูงสุดหรือไม่อายการสูงสุดพิจารณาแล้วว่าขัดรัฐธรรมนูญก็จึงจะส่งมาให้สารลรัฐธรรมนูญพิจารณาอีกทีหนึ่งนะฮะ ในส่วนที่ผมบอกว่าเป็นการขยายอำนาจก็คืออำนาจในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสมาชิกวุฒธธิสภานั้นตุลาการศาลร,รัฐธรรมนูญไม่มีสิทธิ์เข้าไปก้าวก่ายเพราะว่าอำนาจส่วนนี้เป็นอำนาจสูงสุดของตัวแทนประชาชนซึ่งได้รับการเลือกตั้งและมอบหมายจากมหาปวงมาจากประชาชนชาวไทยเท่านั้น ให้มีอำนาจในส่วนนี้องค์กรอิสระหรือว่าองค์กรอื่นใดนะฮะที่ไม่ได้เป็นสมาชิกรัฐสภาไม่มีอำนาจนี่คือการก้าว่กยลามปามอำนาจของประชาชนซึ่งเป็นหัวใจในการเกิดวิกฤตจริงๆของความขัดแย้งทางการเมืองนะฮะในการลามปามอีกอย่างหนึ่งก็เพิ่งปรากฏนะครับกับองค์กรอิสระองค์กรนี้เรียกว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากาก,ากาตนะฮะ เราจะเห็นว่าถ้าหากพี่น้องไปดูหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกก,ะกะตในรับนูลน,นะครับระบุไว้11ข้อทั้ง11ข้อนะฮะสรุปรวบใจความแล้วจะมีสาระหลักเป็นประการเดียวก็คือกะกะตคุณช่วยทำหน้าที่ทั้ง11ข้อเพื่อให้มีการเลือกตั้งสำเร็จผลเท่านั้นครับพี่น้อง ไม่มีหน้าที่ข้อใดข้อหนึ่งของกกตที่จะระบุว่าคุณช่วยให้คำแนะนำดีๆกับรัฐบาลที่รักษาการอยู่หรือว่ารัฐหรือว่ารัฐบาลที่กำลังเดินหน้าให้ประเทศนี้มีการเลือกตั้งนี่คือการก้าวไกลขยายอำนาจขององค์กรอิสระอีกอย่างหนึ่งนะครับดัะนั้นตอนนี้นะครับพี่น้องจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นสารรัฐธรรมนูญคณะกรรมการการเลือกตั้ง และกองทัพองค์กรเหล่านี้ลามปามอำนาจของปวงชนชาวไทยที่ต้องการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งครับนะครับอาจารย์หวานครับค่ะนะคะคุณไม่หนึ่งก็พูดถึงองค์กรกรกรตนะคะก็ล่าสุดขอแจ้งข่าวให้พี่น้องอาจจะได้ทราบบ้างแล้วนะว่าเหตุในภาคใต้นั้นก็ยังมีความไม่สามารถที่จะนะคะจั การลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะได้อย่างเรียบร้อยนะคะแต่ก็บางเขตก็สําเร็จได้นะคะแต่ว่าที่จังหวัดสุราธ,ธานีพี่น้องคงทราบข่าวบ้างแล้วนะคะก็ล่าสุดนั้นนะคะนายเมธีนนครนะประธานกะกะตะสุราธ,ธานีนะคะได้ทําหนังสือลาออกจากตําแหน่ง นะคะโดยก็ร่วมกันกับพวกผู้อำนวยการกรกตประจำเขตเลือกตั้งนะคะและก็กรกตเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งทั้ง6เขตรวมทั้งหมด37คนนะคะแล้วก็วันนี้ได้ลาออกไปค่ะจําชื่อนี้ไว้เลยค่ะพี่น้องนายเมธีนนครนะคะไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่นะคะได้ลาออกไปแล้วค่ะนะคะถ้าเกิดว่าไม่คิดจะมาทําหน้าที่ ในการจัดการเลือกตั้งก็ไม่ควรมาสมัครตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะนายเมธีนนทครนะคะชื่อนี้นะคะประชาชนจะจํากันตลอดไปนะคะนายเมธีนนทครประธานกะกะตสุราษฎร์ธานีค่ะนะคะต่อไปนี้นะคะพี่น้องเราจะจําชื่อคนเหล่านี้จะไม่ให้กลับมารับตําแหน่งอะไรอะไรอีกเลยใช่ไหมคะหมดอนาคตไป เนอตัวเข้ามาเป็นผู้แทนของประชาชนสามารถที่จะเดินทางเข้ามาสมัครรับเลือกตั้งได้อย่างปลอดภัยนะคะแต่ไม่พยายามแสวงหาวิธีการใดๆเลยนะคะไปจนมุมกับวิธีการต่ำช้านะคะโดยอาศัยคุณป้าคุณยายสูงอายุมาใส่ผ้าถงนะคะมาใส่ผ้าถุงน,ะะงนั่ง แล้วก็บอกว่าถ้าใครเข้ามาใกล้นะคะก็จะมีการร้องโวยวายนะคะว่าจะถูกขืนใจนะคะมันเป็นวิธีการที่อับยศนะคะสำหรับผู้หญิงที่คิดว่าจะมาทำวิธีการเช่นนี้เพื่อขัดขวางการเปิดรัฐสภาของของประชาชนนะคุณไมหนึ่งนะคะเราก็จะช่วยกันจดจำชื่อของคนที่ทรยศต่อประชาชนอย่างเช่นนายเมธีนนนครใช่ไหมคะ อย่าให้ได้กลับเข้ามากินเงินเดือนอะไรของประชาชนอีกแม้แต่บาทเดียวเลยใช่ไหมค่ะครับ<ฮ>จันหวานครับก็ในเรื่องของส่วนของนายเมธีนรคอนนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือพอถึงเวลาเราเปิดพื้นที่<ฮ>ให้มีการแต่งตั้งหรือการสรรหาเนี่ยไอ้พวกที่ไม่สามารถที่จะกล้าเสนอหน้าให้ประชาชนเลือกทั้งหลายนะฮะก็จะพยายามเบียดแทรกตัวเองเข้ามาอยู่ในส่วนนี้นะครับอันนี้เป็นสภาพที่เป็นจริง อยู่ในสังคมไทยนะครับก็เหมือนกับแนวรัฐภานะครับก็ส่วนใหญ่ยึดโยงกับประชาชนและประชาชนเลือกตั้งได้และในส่วนน้อยนะครับในส่วนของสอวรประชาชนเลือกตั้งไม่ได้และแก้จะให้มันเลือกตั้งได้มันก็ไม่ให้เราแก้นะฮะเพราะฉะนั้นรัฐบาลน,นี้นะครับก็เห็นไอ้พวกกบฏสัตว์ปีกกบฏของสุเทพเทืกสุบรรน,นะครับก็รวมตัวกันเสนอเสนอแนวทางนะครับ ขอเบียดแทรกตัวเองไอ้เสียงส่วนน้อยนะครับแห่กันมาได้แค่1 5 0 0 0 0คนเทียบได้สัดส,ส่วนเท่าไหร่กับประชากรไทยที่เกือบ70ล้านคนครับพี่น้องเป็นส่วนน้อยเหมือนกับน้ำหยดเดียวในมหาสมุทรหรือว่าปากอ่าวสมุทรปราการนะครับดัะนั้นเป็นส่วนที่น้อยมากแต่เราก็รับรู้ว่าพันาการของประเทศด้วยพัฒนาของเรายัางต้องวิวัฒนาการไปตามลำดับ รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็เลยได้เสนอแนวทางการปฏิรูปการเมืองนะฮะ<ฆ>ด้วยการเสนอสภาปฏิรูปการเมืองซึ่งเป็นสภาคู่ขนานนะครับคู่ขนานไปกับการเลือกตั้งสองกลุ่มผ่าพันและเมื่อเราเปิดรัฐสภาใหม่ซึ่งมาจากสภาประชาชนนะครับพ<ฆ>ี่น้องต้องชัดเจนตรงนี้นะครับว่าประเทศไทยมีสภาประชาชนอยู่แล้วสภาประชาชนของเราก็คือ รัฐสภาทำไมผมถึงบอกว่ารัฐสภาคือประชาชนก็เพราะว่าประชาชนเลือกตัวแทนเข้าไปและในวันที่สองกุมภาพัน์นี้ก็จะเลือกตัวแทนของประชาชนอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นประเทศไทยไม่ต้องการสภาหาเหวอะไรนอกจากรัฐสภาใช่ไหมพี่น้องเพราะว่ารัฐสภาคือสภาประชาชนแต่รัฐบาลนี้ก็ยังเปิดพื้นที่ ให้พวกไม่กล้าลงไปเลือกตั้งนะฮะโดยการเปิดเสนอโครงสร้างของสภาปฏิรูปการเมืองสภาปฏิรูปประเทศไทยให้มีองค์คณะ11คนเลือกสมาชิกสภาปฏิรูปการเมืองได้2,000แล้วคัดกรองจาก2,000ให้เหลือ499คนพื้นที่ตรงนี้แหะครับเปิดโอกาสให้พวกขุนศึกทั้งหลาย นักวิชาการทั้งหลายไอ้พวกอีลีทชนชั้นสูงทั้งหลายที่คิดว่าตัวเองอัจฉริยะเลิศเลอเหนือจากประชากรไทยทั่วไปที่เขายอมรับความเป็นพระดลภาพมีหนึ่งสิทธ์หนึ่งเสียงเสมอกันแต่เมื่อประเทศนี้มันยังด้ยพัฒนายังมีอำนาจโครงสร้างแบบรัฐซอนรัฐรัฐบาลนี้เปิดพื้นที่ให้เพะฉะนั้นขอเรียกร้องให้พวกคุณ มาอยู่ในพื้นที่นี้และเปิดให้สภาประชาชนที่แท้จริงที่ไม่ใช่สภาประชาชนจอมปลอมได้เดินหน้าไปด้วยการเลือกตั้งสองกุ่มภานะครับเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นทหารพวกบุคคลที่พยายามเบียดแทรกตัวเองมาอยู่ในองค์กรอิสระหรือว่าพวกที่มีคุณงามความดีทั้งหลายนะครับได้เข้ามาใช้พื้นที่ที่รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเสนอให้และก็ ถูกต้องชอบทำแล้วนะครับพักการเมืองอย่างพักประชาธิปัตย์ที่คุณถอนตัวจากการลงสมัครการเลือกตั้งครั้งนี้เพราะว่าถือว่าท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันปฏิรูปประเทศไทยในระยะเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่รัฐภาใหม่หลังจากสองกุมภาพันธ์จะไม่มีพักอภจปงไรอย่างพักประชาธิปัตย์เมื่อเปิดสภา นี่เป็นการปฏิรูปการเมืองที่ดีเยี่ยมที่สุดนะครับแล้วก็ขอเรียกร้องในลำดับที่สองคุณไม่ลงสมัครให้ประชาชนเลือกแล้วขอให้สมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์นะครับไม่ไปใช้สิทธิ์ด้วยเพราะนั่นหมายถึงว่าเราอาจจะปลอดพรรคการเมืองที่เป็นปฏิปักษประชาชนนี้ได้ถึง 8ปปีเต็มๆก็คือสองสมัยของรัฐสภาพี่น้องค่ะก็ให้ศูนย์พันไปเลยนะคะเพราะว่ากลุ่มการเมืองนี้นะคะอาจจะไม่ได้เคยเป็นพักการเมืองมาตั้งแต่แรกก็ได้นะคะ,ะเพราะว่าอย่างที่เราก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะว่าคนเหล่านี้รวมตัวกันนะคะโดยเจตนารมณ์ดั้งเดิมนั้นก็เพื่อต่อต้านคณะราษฎรที่ทำการเปลี่ยนแปลงการปก องเมื่อ2475นะคะจึงไม่น่าแปลกใจเลยใช่ไหมคะพี่น้องที่ทำไมนะคะคนเหล่านี้มารวมตัวกันเรียกตัวเองเป็นพรรคการเมืองแต่ที่จริงแล้วมีนะคะแนวคิดและมีพฤติกรรมที่ต่อต้านเป็นปฏิปักษ์กับประชาธิปไตยมาโดยตลอดเลยใช่ไหมนะคะแล้วเราก็ต้องทนอยู่นะคะโดยมีคนเหล่านี้นะมาเรียกตัวเองเป็นพรรคการเมือง ะคะแต่คอยจ้องหาโอกาสตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะสนับสนุนฝ่ายทหารให้มายึดอำนาจแล้วก็จะคอยตักตวงผลประโยชน์โดยการเข้ามาเป็นรัฐบาลนะคะเข้ามาเป็นรัฐบาลก็จะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับพี่น้องประชาชนนะคะมีแต่จะไปสมรู้ร่วมคิดนะคะกับการทุจริตคอรัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐชั้นสูงนะคะแล้วก็นำมาซึ่ง ปัญหาที่หมักหมมมามากมายนะคะอย่างต่อเนื่องจนประเทศไทยเรานะคะ80กว่าปีของการเป็นประชาธิปไตยนะคะเราจึงต้องจมปลักอยู่ในวังวนของการรัฐประหารและการปัญหาการทุจริตคอรัปชันนะคะเพราะแต่ละครั้งที่มีการรัฐประหารก็หมายความว่าจะมีการทุจริตคอรัปชันที่ตรวจสอบไม่ได้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ การที่จะมีแก้การแก้ก,กฎหมายเพื่อให้มีการตรวจสอบรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอย่างยุติธรรมเป็นธรรมนะคะจะไม่เกิดขึ้นนะคะถ้าตราบใดยังมีการรัฐประหารนะคะยิ่งมีรัฐประหารยิ่งมีการทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะข้ออ้างของนะคะม็อบกบฏ นะคะในหลายหลากหลายรูปแบบหลายกลุ่มที่อยู่ที่บริเวณถนนราชดำเนินนะคะที่อ้างว่าจะต้องมีการเข้ามาล้างบางอะไรต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้มีการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันนะคะพยายามที่จะเรียกร้องทหารและกองทัพให้มาเป็นฝ่ายพวกเขาแล้วก็กลับมายึอดอำนาจอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วอ้างเรื่องทุจริตคอร์รัปชันนะคะ มันเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามเลยยิ่งเมื่อมีรัฐประหารมากขึ้นเท่าไหร่นะคะยิ่งจะทําให้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยไม่ถูกแก้ไขและอย่างรากลึกลงไปมากขึ้นเท่านั้นค่ะนะคะคุณไม่หนึ่งะคะพูดถึงกรณีของทางตํารวจบ้างพี่น้องคงอยากจะฟังนะคะว่าสถานการณ์ที่เรามีนะคะพี่น้อง ที่มาเป็นผู้พิทักษ์สันติราชฎร์นะคะแต่ขณะนี้ก็ทํางานด้วยความยากลําบากนะคะเหตุใดวันนี้นายอภิเศ์เวชชาชีวะนะคะออกมาตําหนิออกมาวิพากวิจารณ์ณการรวมตัวกันของผู้พิทักษ์สันติราชนะคะที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้าเมื่อวันเมื่อวันศุกร์เนาะนะคะที่ผ่านมานะคะทําไมนายอภิษษิเิกถึงรู้สึกว่าร้อนรอนเหลือเกินนะคะ เขาหวาดกลัวอะไรถ้าผู้พิทักษ์สันติราชนั้นจะลุกขึ้นมารวมตัวแล้วก็มีความตื่นตัวทางการเมืองกันขึ้นมาค่ะครับพี่น้องครับอาจารย์หวานครับก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้นะฮะบทบาทหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหลังจากผ่านเหตุการณ์เร็วร้ายเมื่อวันพระสบดีที่ผ่านมาแล้วนะครับตำรวจไม่ใช่เพียงแค่ผู้พิทักษ์สันติราชนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาทำหน้าที่ในการดูแลนะครับการทำการทำงานของกระกะตซึ่งพยายามทำให้หน้าที่ของตัวเองพิกคนพิการนะครับหลายฝ่ายบอกว่าให้ใหกระกะตเลื่อนสถานที่รับสมัครจากศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดงไปอยู่ที่อื่นที่ปลอดภัยมากกว่าแล้วก็แม้แต่ฝ่ายความมั่นชกฝ่ายความมั่นคงและเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่าในการข่าว ที่ยืนยันชัดเจนก็คือในส่วนของแนวร่วมกอปปสนะครับก็คือพคอปทเนี่ยก็จะเคลื่อนมาก่อเหตุจราจนขั้นสูงสุดนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังปักหลักนะฮะตั้งแนวรับนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องต้องเคารพข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งก็คือเหตุการณ์ในวันนั้นตำรวจตั้งแนวรับและพิทักษ กระบวนการเริ่มต้นของการเลือกตั้งสองกลุ่มผ่าพันนะครับเพราะนั้นตอนนี้บทบาทของเจ้าหน้าที่ตำรวจในสายตาประชาชนชาวไทยโดยส่วนใหญ่ก็คือตำรวจคือผู้พิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยครับนี่คือสิ่งที่พักการเมืองปฏิปักษ์ประชาธิปไตยอย่างพักประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นแนวร่วมของทหารส่งเสริม ความชอบธรรมของทหารมาโดยเสมอมาไม่ต้องการที่จะให้เกิดขึ้นเพราะนั้นเป็นเรื่องปกติเขาก็พยายามสร้างวัฒกรรมได้พยายามทำลายพลังและอำนาจที่มันเป็นอำนาจที่ตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าตามพรบรความมั่นคงฉบับที่รัฐบาลได้นําเสนอมาตั้งแต่เปิดสมัยประชุมนี้ได้กำหนดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ที่ดูแลความมั่นคง แล้วก็รูปแบบนะฮะมาตรการทั้งหลายเป็นไปตามหลักวิธีสากลนะฮะไม่มีการใช้อาวุธกระสุนจริงอยากมากมีเพียงลูกซองกระสุนอย่างเท่านั้นเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่พักแนวร่วมทหารยอมรับไม่ได้ที่บทบาทของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีเหนือกองทัพทรราชในอดีตที่ผ่านมาของเมืองไทยค่ะนะคะก็ดูเหมือนว่าพอลูกพี่ พี่เสิ์นะคะขยับนะคะลูกน้องค่ะพี่น้องนะคะลูกน้องขยับตามทันทีนะคะลูกน้องของนายพสิเธิ์คือใครนะคะนายนิรันพิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิมนุษยชนค่ะนะคะวันจันทร์ที่6มกราคมนี้นะคะนายนิรันพิทักษ์วัชระนะคะได้เรียกให้ รองผอ,อตอรอค่ะพลตำรวจเอกบวรพงษ์ชิวปรีชาเข้าไปสอบสวนค่ะว่าทำรุนแรงเกินกว่าเหตุกับผู้ชุมนุมหรือเปล่าลูกพี่ขยับลูกน้องขยับตามทันทีนะคะคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนใช่ไหมนะคะไม่เคย อย่างนั้นวันที่6มกราคมเราไปให้กำลังใจท่านดีไหมครับพี่น้องไปส่งให้ถึงปากประตูห้องกสมเลยแล้วดูว่าไอ้คณะกรรมการพิทักษ์สิทธิมนุษยชนเนี่ยมันจะมีหน้าตาอย่างไรนะครับเมื่อเห็นว่ามวลมหาประชาชนที่ไม่จอมปลอมเป็นประชาชน ที่ยืนอยู่บนหลักประชาธิปไตยสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ตำรวจพิทักษ์ระบอบประชาธิปไตยต่อไปอาจารย์หวานค่ะเราก็คงคจะพูดคุยกับพี่น้องนะคะในช่วงส่งท้ายปีเก่าตอนเปปีใหม่เดี๋ยวร้องเพลง<ะ>ให้พี่น้องฟังสักเพลงหน่ออาจารย์หวานเพลงทรายกับทะเลเป็นกำลังใจกับพี่น้องสักหน่อยนะครับมีได้หรอครับ ฟังอาจารย์หวานร้องเพลงไหมครับขอเพลงทรายกับทะเลครับเอางั้นเลยเหรอคะแล้วคุณไม่หนึ่งร้องด้วยกันเหรอเดี๋ยวผมร้องเองเอ้าทำไมมาทิ้งกันแบบนี้คะมองไม่เห็นนะคะไม่ได้ใส่ไว้พี่น้องอยากฟังแน่หรือเปล่าอยากฟังเหรอคะ